จากกรณีนะครับดราม่าพิพาทนะครับในโลกออนไลน์อย่างดุเดือดระหว่างคุณแพรรี่หรือว่าคุณไพรวัลย์วรรณบุตรกับพระชาตรีเนี่ยในมุมมองของข้อกฎหมายน่าสนใจครับผู้ชมครับโหนกระแสถ้าใครได้ดูเนี่ยเดือดมากนะครับที่ทางด้านท่านทนายธรรมราชนะครับมีการไปเดือดเป็นร้อนแทนพระชาตรีที่อยู่ที่รัสเซียเนี่ยนะครับบอกว่าถูกแพรรี่เนี่ย โจมตีต่อว่าไลฟ์สดด่าแบบนี้เนี่ยทำให้คณะสงฆ์เนี่ยเสื่อมเสียทนายธรรมราชก็ยืนยันว่าจะเดินหน้าเอาผิดกับแพรรี่ไพรวัลย์ไปนะครับแม้ว่าทางในรายการโหนกระแสเนี่ยทนายสงกรานต์จะบอกว่ามันไม่ได้ ก็ไม่ฟังครับยืนยันว่าจะเดินหน้าเอาผิด ล่าสุดครับในโลกออนไลน์มีการแชร์ข้อความจากเพจ Facebook ของทนายอนันต์ชัย ไชยเดช ทนายอนันต์ชัยหรือว่าพี่เปียกนะครับเป็นทนายกองทัพธรรมนะครับถ้าใครติดตามข่าวเนี่ย พี่เปียกบอกครับว่ามุมมองข้อกฎหมายของทนายอนันต์ชัยเนี่ยนะครับกรณีการแจ้งความดำเนินคดีในความผิดต่อพรบคณะสงฆ์มาตรา 44 ตรีเนี่ยนะครับทนายอนันต์ชัยบอกว่าผมในชมรายการโหนกระแสของคุณหนุ่มกรรชัยที่มีทนายและก็อดีตพระภิกษุและก็ฆราวาสเนี่ยมาแสดงความเห็น ฟังแล้วก็ไม่สบายใจจึงอยากขอแสดงความเห็นในฐานะนักกฎหมายและก็ทนายความไว้เป็นความรู้โดยขอใช้ภาษาชาวบ้านเพื่อง่ายต่อความเข้าใจของท่านที่มิได้เป็นนักกฎหมาย ทนายอนันต์ชัยบอกว่ากรณีที่พระชาตรีมีการไลฟ์สดกล่าวหาคุณไพรวัลย์ก่อนเนี่ยซึ่งมันอาจจะไปเข้าข่ายเป็นการกระทำความผิดหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 326 328 และต่อมาคุณไพรวัลย์ก็โต้ตอบบ้างไลฟ์สดด่ากลับไปบ้างดังนี้เนี่ยพระชาตรีก็จะสามารถแจ้งความดำเนินคดีกับไพรวัลย์ในฐานความผิดหมิ่นประมาทได้หรือไม่ ปัญหานี้ครับ ทนายอนันต์ชัยอธิบายไว้ว่าพฤติการระหว่างพระชาตรีกับคุณไพรวัลย์เนี่ยเปรียบเสมือนต่างฝ่ายต่างสาดน้ำเข้าใส่กันทำนองเดียวกันกับการสมัครใจวิวาทเมื่อเป็นดังนี้ทั้งพระชาตรีและคุณไพรวัลย์ต่างฝ่ายต่างก็ไม่ใช่ผู้เสียหาย จึงหามีอำนาจในการร้องทุกข์พนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีในความผิดฐานหมิ่นประมาทซึ่งเป็นความผิดต่อส่วนตัวได้ไหม และหากกล่าวในมุมของพระชาตรีเนี่ยยังถือว่าพระชาตรีเป็นผู้ก่อและมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดนี้ด้วย อย่างไรเสียพระชาตรีก็มิใช่ผู้เสียหายและมิอาจดำเนินคดีกับคุณไพรวัลย์ในความผิดฐานหมิ่นประมาทได้แต่อย่างใดเหมือนกัน สำหรับกรณีที่มีทนายความคนหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือทนายธรรมราชเนี่ยพูดชื่อได้แต่ในโพสต์ของทนายอนันต์ชัยแกบอกว่าทนายทอทงเนี่ยไปแจ้งความดำเนินคดีกับคุณไพรวัลย์ตามพรบคณะสงฆ์พ.ศ. 2505 มาตรา 44 ตรีผู้ใดใส่ความคณะสงฆ์อันอาจก่อให้เกิดความเสื่อมเสียหรือความแตกแยกต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1ปีหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับ ทนายอนันต์ชัยบอกผมขอถามว่าพระชาตรีเนี่ยเป็นคณะสงฆ์หรือ คำว่าคณะสงฆ์เนี่ยนิยามไว้ในมาตรา 5 ทวิว่าคณะสงฆ์เนี่ยหมายความว่าบรรดาพระภิกษุที่ได้รับบรรพชาอุปสมบทจากพระอุปัชฌาย์ตามพระราชบัญญัตินี้หรือตามกฎหมายที่ใช้บังคับก่อนพระราชบัญญัตินี้ไม่ว่าจะปฏิบัติศาสนกิจในหรือนอกราชอาณาจักรตามพจนานุกรมไทยได้ให้คำจำกัดความคำว่าคณะ ไว้ก็คือหมายถึงหมู่หรือว่าพวกซึ่งแยกมาจากส่วนใหญ่ กลุ่มคนหรือผู้ร่วมกันเพื่อก่อการใดอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นคณะกรรมการคณะสงฆ์คณะนักท่องเที่ยวหน่วยงานในมหาวิทยาลัยหรือสถาบันที่เทียบเท่า สรุปคำว่าคณะสงฆ์เนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยพระภิกษุสงฆ์ตั้งแต่2รูปขึ้นไป จึงจะเป็นคณะสงฆ์ นี่พระภิกษุเพียงหนึ่งรูปเนี่ยไม่สามารถเป็นคณะสงฆ์ได้การที่คุณไพรวัลย์กล่าวว่าพระชาตรีจึงไม่ใช่เป็นการกล่าวหาคณะสงฆ์ดังนั้นผมจึงเห็นว่ากรณีนี้ทนายทอทงไม่สามารถร้องทุกข์กล่าวโทษให้ดำเนินคดีกับคุณไพรวัลย์ในข้อหาหมิ่นประมาทคณะสงฆ์ แห่งพรบคณะสงฆ์2505และก็ข้อหาหมิ่นประมาทตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา326และ328ได้ครับ นี่ ที่สำคัญทนายอนันต์ชัยบอกว่าหากมีการแจ้งความบิดเบือนข้อเท็จจริงเนี่ยอาจจะโดนข้อหาแจ้งความเท็จอันเป็นของแถมอีกต่างหากจึงขอแสดงความเห็นในข้อกฎหมายมาณโอกาสนี้เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายแล้วก็สับสน ต่อพระภิกษุสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบต่อคณะสงฆ์ในพระพุทธศาสนาครับ พูดง่ายคือการที่ทนายธรรมราชเนี่ยไปแจ้งความเอาผิดที่แพรรี่คุณไพรวัลย์ทำให้คณะสงฆ์เสื่อมเสียเนี่ยคุณแพรรี่เขาต่อว่าพระชาตรีครับไม่ได้มีการโจมตีไปถึงคณะสงฆ์และคำว่าคณะสงฆ์เนี่ยต้องเป็นพระสงฆ์ตั้งแต่2รูปขึ้นไป จบแล้วอันนี้ในแง่มุมข้อกฎหมายของทนายอนันต์ชัยครับแต่ผมเห็นคลิปล่าสุดเนี่ยทนายธรรมราชก็ออกมาไลฟ์สดบอกว่ามันเป็นความเห็นส่วนตัวของนักกฎหมายแค่นั้นเองนี่ก็ไม่จบนะทนายธรรมราชก็ยืนยันว่าจะเดินหน้าเอาผิดกับแพรรี่ไพรวัลย์อยู่ก็เดี๋ยวคงต้องติดตามนะครับถ้างั้นนะครับว่าจะจบยังไง สำหรับเรื่องนี้ข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ